อยู่หลังครัวเนาะจ้า ลูกสาวกำลังนึ่งปลา บ่ทันได้ไปทะเลพี่น้อง สงสัยสิกินข้าวก่อนเนาะจ้าเนาะ จั่งสิได้ไปจ้า น่าสิเที่ยงบ่ายละตอนนี้ก็ได้ <laughs> หมดฝนพี่น้องจ้า ฝนเนาะจ้า รายงานสภาพอากาศไปด้วยเลยนะ ฝนตกนะคะทุกคนค่ะ นึ่งปลาจ้า ตอนนี้ก็ได้เนาะ นึ่งปลา ปลานึ่งนะคะทุกคน
มีเห็ด มีผักด้วยนะคะ
มีเห็ดมีผักด้วย ลูกสาวว่าพี่น้องมาเบิ่ง นี่ใส่ผักคะน้าใส่เห็ดนะคะทุกคน นึ่งปลานิล ปลานิลแดงเนาะค่ะเนาะ
ปลาทับทิมค่ะ
ปลานิลแดง ปลาทับทิมนะคะ บ้านเฮาเพิ่นก็สิเอิ้นปลานิลแดงเนาะจ้ะเนาะ ภาษาไทยก็สิเอิ้นปลาทับทิมแดง ปลาทับทิมนะคะ มาเมี้ยนครัวก่อนจ้ะ เพราะว่าฝนตกเนาะจ้ะเนาะ
ก็นึกว่าแกหนีออกทางหน้าต่าง
เมี้ยนครัว ฝนมันสาดเข้ามาเนาะจ้ะ ในครัว หลังลูกสาวเฮ็ดกับข้าวก็มาเมี้ยนครัวก่อนจักหน่อย ฝุ่น ขี้โยกขี้เหยื่อ อันนี้ก็มืดแล้ว ไปทิ้งนะคะ หม้อกระทะนี่เก็บไปล้างเด้อ หม้อกระทะนี่เด้อ เก็บไปล้างเลย อันว่างๆ ก็ถูห้องถูบ้านนี่เด้อจ้า นี่หม้อกระทะ เอานี่ไปทิ้งด้วยลูก เนี่ย เดี๋ยวแม่จะกวาดห้องครัวก่อน อันขี้ขยะขี้อันนี้มันเข้ามาเนาะ ใบไม้ หกพี่น้องค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงแม่เมี้ยนอีกก่อนลูก เมี้ยนครัวก่อน ขี้ฝุ่น ฝุ่น ไปเอาไม้กวาดมาให้แม่หน่อยค่ะ ไม้กวาดครัว ห้องครัวก่อน ทำความสะอาดเลยทุกคนค่ะเนาะ แม่บ้านแม่เรือน นี่แหละ ไม้กวาด คือบอกไม้กวาดอันนั้นมาให้แม่จ้า
ไม่ ไม่ต้องเอาอันนี้
อันนี้มันไม่สะอาดสิคะ ไม้กวาด
เอาอันนั้นแหละ
มันบ่สะอาดอันนี้
ไม่สะอาดก็ไม่เป็นไร มันก็สะอาด
เอาไม้กวาดปิดมา ไม้กวาดอันนี้แม่พี่น้อง ไม้กวาดเล็กอันนี้ ลูกสาวก็ใช้ง่ายๆ อ่ะกวาดห้องครัวจักหน่อยเนาะจ้ะ สิไปใส่มาใส่ อ่ะ ฝนเด้อจ้าเด้อฝนตกลิน เอาเสียงลงก่อนเด้อลูก เสียงโทรศัพท์ลงก่อนจักหน่อย แม่อัดคลิปอยู่ ฝุ่นนะจ๊ะฝุ่นนะจ๊ะ นี่กวาดลงมานำขี้ฝุ่น
ฮะ นี่เอาไปใส่ช่องฟิตเหรอ มันแข็งยังไง กินไหมล่ะ ทอดหมู มา ทอดเดี๋ยวเขาอาบน้ำเสร็จเลย อาบน้ำเสร็จ แป๊บเดียว เออไป
อ่ะเรียบร้อยทุกคนค่ะนะคะ อย่าเสียงดังสิ อย่าเสียงดัง น้ำนะคะน้ำมัน เก่ง เก่งไปโดนอย่างนอกพี่น้อง คล้ายๆกับว่าคาบอัน สีเนาะแต่เนาะ คาบสี อันนี้ซักมาแล้วนะคะเอาไว้ข้างล่าง เรียบร้อยนะคะ ห้องครัวของเรา กวาดถูเรียบร้อยแล้วนะคะ กำลังหอมเนาะแต่เนาะหนึ่งปลาลูกสาวเพิ่นหนึ่ง ใส่เห็ดใส่คะน้าเป็นตาแซ่บอยู่เด้พี่น้องนะกินกับข้าวเหนียวจ้า เพิ่นสิตำน้ำพริกเนาะจ้ะ นะ แม่นสุกแล้วบ่จ้านี่ ตำน้ำพริก ปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ กระเบิดเมืองมันเท่าเละพี่ก็ข้าวเหนียวแม่นบ่พี่น้องจ้าข้าวเหนียวนึ่งแล้วเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วพร้อมแต่สิกินเนาะจ้ะเนาะ น้อยทำอะไร หวัดดีพี่น้องก่อน
วันนี้
อย่าเล่นโทรศัพท์ชาร์จแบตเตอรี่อยู่นะเอาออกเลย เดี๋ยวมันจะช็อตเอาออกเลย เอาออกก่อน เอาวางไว้ มันจะช็อตนะ เอาวางไว้เลย
จะ ไปไหน
เอาวางไว้เลยเลยจะไปทะเลแล้ว
รอใคร
เพิ่นได้นั่งโต๊ะพอดีนะทุกคนค่ะ
รอไอ้ฟ้าเหรอ
รอพี่ฟ้า
รอพี่ฟ้า
นี่ก็เป็นอีกมุมหนึ่งนะคะ ทุกคนที่สาวเดือนชอบมากเลยนะคะ มุมนี้ก็จะเป็นหม่องนั่งเล่นเนาะจ๊ะเนาะ นะคะ นั่งเล่น
นี่
กับนุ้ยน้อยนะคะ ประจำเลยนะคะ ตรงนี้นะคะทุกคนค่ะ ลงมาค่ะเบิ่งนุ้ยน้อยเล่นดื้อค่ะพี่น้องจ๋า นุ้ยน้อยดื้อๆนะทุกคน ลงมาจ้าลงมา ไปปีนเล่นเดี๋ยวก็ตกลงมาพี่น้อง ดื้อ ลงมาอย่าไปเฮ็ดจังสั้นนะ ลงมาเลย ดื้อค่ะพี่น้อง
เออ
ดื้อ
ทำไมมันเป็นอ่ะ
มัดใหม่มัดใหม่มา ไปเอาหวีมาก่อนไปเอาหวีมาเดี๋ยวแม่มัดให้ ผมเพิ่นพังแล้วเพิ่นอยากให้มัดให้อีกเนาะจ้ะเนาะ นั่งเล่นอยู่นี่แหละพี่น้องเย็นเย็นพัดลมพัดทางนี้
มีอยู่ในกระเป๋าแม่
ไม่ใช่หวีอยู่ในอันถุงนั่นน่ะถุงขาวนั่นน่ะอยู่ข้างล่าง อยู่ฝั่งโน้น
นี่เหรอ
หาดู เฮ็ดดีๆ
เอ้า ตรงนั้นเหรอ ใส่เสื้อสีขาว
มามัดให้ใหม่ สองแม่ลูกไปทะเลกับเกอร์ลอเกอร์ สถานการณ์ไม่น่าไว้วางใจนะเมื่อใดอยากไปแห้งๆคือเมื่อนี้ก็โอ้ยฝนก็มาลินค่ะ บ่แม่นลินธรรมดาได้ตกบ่แม่นไฟไหม้หม้อนึ่งปลาแล้วบ่ ปลาสุกหรือยังน่ะ ไปเบิ่งเด้อปลาสุกยังน่ะ นึ่งปลานิ่นไว้ถ้าได้เบิ่งปิดแก๊สปิดหยังอยู่พี่น้องย่านไฟไหม้หม้อได้บ่ นะลูกสาวเพิ่นข้างนึ่งปลาไว้น่ะ สาวเดือนก็บ่ได้เบิ่งคักได้ว่าจะนึ่ง วางใดนั่นเด้แต่ว่าย่านไฟไหม้หม้อซื้อดอก นะคะ
คนสวยเหมือนเดิม เชงไว้ก่อน อย่าเขาไป
ไม่มัดเหมือนเดิมนะมัดแบบนี้เลยนะน่ารักดี
เล็ง ใช่ เออ
มัดแบบนี้น่ารักดีนะ
อ่ะ
เปลี่ยนทรง <laughs> เปลี่ยนทรงเลยค่ะ นี่ โอเค มาที่นี่ฝั่งนี้ ฝั่งนี้ค่ะ ฝั่งนี้มา
ค่ะ
หันมา
ค่ะ ค่ะ
หันหรือว่ายืน
ไม่
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ผมเพิ่นไปใส่น้ำมันมะพร้าวเด้อพี่น้อง ก็เลยเป็นมันๆ เพิ่นเห็นแม่ใส่เลยอยากใส่นำเอาโลด แต่ว่าก็มันดีเนาะจ้ะเนาะ บำรุงผมน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะทุกคนค่ะ ผมนุ้ยน้อยมักใส่ ผมก็เลยดำเงาเนาะจ้ะเนาะ ใส่ได้นะคะทุกคน น้ำมันมะพร้าวสกัดเย็น กินก็ได้นะคะ ทำออยล์พูลลิ่งก็ดีนะคะทุกคนนะ ดีหมดเลยน้ำมันมะพร้าวนะคะ เป็นแผลในปาก อมไว้นะคะทุกคน แผลก็จะหายแต่ใช้เวลานะทุกคนค่ะ สมานแผลดีมากเลยนะคะ นี่ อ่ะ โอเคไหม สวยนะนี่
เอ้ย ข้างหน้า
ไป ไป พอดีเลยล่ะพี่น้อง พอดีแล้วนะ <laughs> เอา คลิปนี้กับศิลาพี่และน้องไปก่อนเนาะจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้านุ้ยน้อย
ดีค่ะ บ๊ายบาย